อ้ายครับ โช้คเดิมอาร์มเดิมของเทน่านี่ครับผมอยากให้มันเตี้ยต้องเฮ็ดจั่งใด สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของ Big Boss หนุ่มอีสานเช่นเคยนะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าปิดประตูนะครับผมเพราะถ้าเปิดเนี่ยแสงมันเข้ามานะครับผม แล้วมันก็จะจ้าเกินไปนะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาตามคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับผมคอมเมนต์นี้นะครับ นะครับ อยากให้รถเตี้ยทำยังไงนะครับผม แล้วก็ อ้ายครับ โช้คเดิมอาร์มเดิมของเทน่านี่ครับผมอยากให้มันเตี้ยต้องเฮ็ดจั่งใด นะครับผม เดี๋ยว มื้อนี้ก็สิมีทริคมาบอกนะครับผม สมมุติว่าตัวนี้เป็นอาร์มเดิมนะครับผมเนี่ยลงเป็นภาษาอีสานอีกแล้ว <laughs> แล้วคนไทย ก็บางคนอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับผมอันนี้ครับผมสมมติว่าตัวนี้เป็นอาร์มเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นโช้คเดิมเทน่าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปสมมตินะครับผม สมมติว่าตัวนี้เป็นอาร์มเหล็กอาร์มเดิมนะครับผม ต้องทำยังไงให้มันเตี้ยนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะถอดโช้ค ให้ดูนะครับผมโช้คตัวนี้น่าจะเบอร์10เดี๋ยวนะครับผมก่อนที่จะถอดโช้คเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย กันก่อนดีกว่านะครับผม ตัวนี้ก็คือทรงเดิมนะผมที่ผมทำนะครับผม ถ้าอยากให้มันเตี้ยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม ตั้งกล้องนะครับผมยาวมากนะครับผมตั้งไม่ได้ นะครับผมก็คือ เราจะตัดตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นอาร์มเดิมนะครับผมจะมีช่องว่างเยอะกว่านี้เพราะว่า โช้คมันจะต่ำกว่านี้นะครับผม ก็ให้เรานะครับผมตัดตรงนี้นะครับผม ตัดช่วงอาร์มนะครับสมมุติว่าเป็นอาร์มเหล็กนะครับผมเป็นอาร์มเดิมนะครับผมก็ให้ตัดช่วงนี้นะครับผม แล้วก็ยืด ลงมานะครับผมแล้วก็ใช้เหล็กที่เป็นแผ่นนะครับผม ใช้เหล็กที่เป็นแผ่นเชื่อมไว้นะครับผม แบบที่ผมทำนะครับผม ในคลิปในตอนเทน่าที่ผมรีวิวนะครับผมในคลิปแรกนะครับผม ก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผม ก็รีวิวบักดำนะครับผม ตั้งแต่คลิปแรกนะครับผมผมจะทำเป็นอาร์มเดิมนะครับผมแล้วก็โหลดหลังนะครับผม สามารถย้อนไปดูได้ครับผมนั่นก็คือวิธีแรกนะครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับผมก็คือแบบว่าถอดโช้คออกมานะครับผม แล้วก็ อาศัย โอ้ตรงมุดรถเลยเนี่ยนี่ นะครับผมกล้องโฟกัสแป๊บนึงนะครับผมนะครับ เราต้องตัดตัวนี้นะครับผม สองฝั่งออกนะครับผมเป็นบูทนะครับผมแล้วก็ ขยับโช้คลงมานะครับผมแล้วก็ใช้เหล็กนะครับผม ในการ แบบว่าขันน็อตไขน็อตไว้ด้านบน1ตัวนะครับผม แล้วก็เหล็กนะครับผมที่ยืดลงมาด้านล่างนะครับผมแล้วก็ไขน็อต กับ อะไรนะ กับโช้คนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมคร่าวๆนะครับผม ก็ก่อนอื่นผมขอถอดโช้คแป๊บหนึ่งนะครับผม
นะครับผมก็ได้ถอดสวิงอาร์มออกแล้วนะครับผม นะครับผมวิธีโหลดต่ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะยก สวิงอาร์มตัวนี้ขึ้นให้ดูก่อนนะครับผม นะครับผมมันติดโช้คนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายนะครับผม นะครับผม ก็วิธีการทำให้มันต่ำนะครับผมก็คือเราจะยกสวิงอาร์มนี่ขึ้นนะครับผมเห็นไหมครับผมจะติด กับบ่าของโช้คนะครับผมตัวนี้ นะครับนี่ มันจะชนกับบูชพอดีนะครับผม ก็ให้เราแบบว่าตัดบูชออกเลยนะครับผมตรงนี้ให้เราตัดออกทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็ให้เราใช้แผ่นเหล็กนะครับผม แบบนี้ สมมติว่าตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กนะครับผม วิธีนี้จะสามารถทำได้กับสวิงอาร์มมิเนียม นะครับผมโอ้กล้องไม่โฟกัสนะครับผม นี่นะครับผม ใช้ ยึดด้านในนะครับผม แล้วก็มันจะมีเหล็กยื่นออกมานะครับผม แล้วโช้คเนี่ยมันจะสามารถแบบว่า โหลดลงได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราแบบ ทำ ตัวนั้นแล้วนะครับผมแบบว่าตัดบูชออกนะครับผม โช้คมันจะยืดลงมาได้นะครับผมเมื่อโช้คยืดลงมานะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เราใช้เหล็กนะครับผม ในการหนีบเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะวาดภาพประกอบไปด้วยนะครับผมท้ายคลิปนะครับผม นี่นะครับ แล้วเราแต่ว่าวิธีนี้มันจะดีนะครับผมก็คือแบบว่าถ้าเราอยากจะได้ระดับเดิมนะครับผมเราก็สามารถยก โช้คขึ้นนะครับผมแบบว่าเอาอาร์มลงนี่แหละนะครับผม ให้มันอยู่ในระดับเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่ กับน็อตเนี่ยนะครับผมได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่เราก็ต้อง รองแหวนนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับผมไม่ก็ซื้อบูทมาใส่นะครับผม ก็กลับเป็นเหมือนเดิมได้นะครับผม วิธีนี้ก็จะดีหน่อยนะครับผมแบบว่าก็ไม่ต้องตัดสวิงอาร์มนะครับผมตัดแค่บูทออกนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับผมก็จะไป อยู่ใน ภาพให้ดูนะผมไปดูภาพกันเลยนะครับผมว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นการอธิบายโดยรูปภาพนะครับผม ก็คือด้านบนเนี่ยนะครับผมตัวนี้เป็นสปริงอาร์มนะครับผมตัวนี้เส้นนี้เป็นเส้นสปริงอาร์มนะครับผม ตัวนี้ก็คือหูโช้คนะครับผมหูโช้คเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นโช้คมาจับนะครับผมระดับปกตินะครับผม และถ้าอยากจะให้มันต่ำนะครับผมก็แปลว่าตัดหูเดิมตัวนี้นะครับผม แล้วก็นะครับผมยืดลงมาด้านล่าง แล้วก็หาเหล็กนะครับผมมาต่อกับตัวนี้นะครับผมแบบว่าให้แบบว่าหูตัวนี้นะครับผม มันให้หูเดิมเนี่ย มันต่ำลงนะครับผมแล้วรถก็จะ มาขันโช้คที่ต่ำๆนะครับผมแล้วมันก็จะต่ำลงนะครับผมส่วนอีกวิธีที่2นะครับผม ก็คือ นะผมตัวนี้เป็นบูชเดิมนะครับผม บูชรองแปลว่าหูโช้คทั้งสองฝั่งนะครับผมเพื่อที่จะขันน็อตนะครับผม ให้เราตัดนะครับผมบูชตัวนี้ออกนะครับผมตัดออก เพื่อที่จะให้ตัวนี้นะครับผม ตัวกระบอกโช้คหลังนะครับผมมันลงไปได้นะผมแบบนี้นะครับผม นี่เมื่อเราตัดออกก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วก็หาแผ่นเหล็กนะครับผมหนาๆหน่อยนะครับผม มา ขันยึดไว้นะครับผมเป็นน็อตนะครับผมยึดด้านนอกนะครับผมหรือบางคนนะผมถ้าตัดออกบางก็ยึดแผ่นเหล็กด้านในเลยก็ได้นะครับผม แล้วเราก็ขันน็อตนะครับผมกับหูโช้คนะครับผมก็ตรงนี้ถ้า มันห่างนะผมก็ลองแหวนนะครับผม แค่นี้นะครับผมโช้คมันก็จะแบบว่า ต่ำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าระดับนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของเหล็กที่เราต่อนะครับผม อยากจะให้ต่ำมากเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ วิธีนี้นะครับผมมันจะแบบว่าขยับขึ้นนะครับผมให้อยู่ในระดับที่ เท่าเดิมได้นะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับผมเปิด แบบว่าเปิดออกมาแล้วก็แสงมันเข้านะครับผม ทึบเลยนะครับผมก็เลยถ่ายไม่ได้เนาะ นะครับผมตอนนี้ผมก็ขันเสร็จไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม หรือว่าอีกหนึ่งวิธีนะครับผม ถ้า อยากให้มันสูงอยากให้มันต่ำนะครับผม ก็ถ้าอยากจะซื้อโช้คประสัน โช้คนะครับผมเปลี่ยนโช้คนะครับผมเป็นของสปาร์คนะครับผม รถก็จะต่ำนะครับผมนี่ก็คือวิธีสุดท้ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนจากช่องของเรานะครับผม ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สำหรับการโหลดโช้คนะครับผมก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ